สวัสดีครับ พอดีอ่านข่าวเจอเกี่ยวกับ โครงการรัฐเปิด ช่องให้ไกล่เกลี่ยนะครับ กับเจ้าหนี้นะครับ พอดีได้เปิดข่าวเจอนะครับเริ่ม 14 กุมภาพันธ์คือเริ่มวันนี้นะ เป็นโครงการ ไกล่เกลี่ย กับทางเจ้าหนี้นะครับ เกี่ยวกับ หนี้ บัตรเครดิต นะครับผู้ให้บริการด้านสินเชื่อนะครับสินเชื่อบริการเครดิตและ สินเชื่อกว่านะครับ22แห่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการนะครับมี มหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้บัตรเครดิตและสินเชื่อนะครับส่วนบุคคล นะ แบ่งลูกหนี้ออกเป็น3กลุ่มนะครับ3กลุ่มนั้นกลุ่มแรกนะครับคือลูกหนี้ NPL นะครับแล้วก็ที่มีนะครับคำพิพากษาและมีการ เข้าสู่กระบวนการบังคับคดีแล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องดูว่าในชั้นบังคับคดีแล้วนี่รวมถึงว่าทั้ง ถูกยึดบ้านและอายัดเงินเดือนหรือว่าครอบคลุมถึงไหนนะครับอันนี้ต้อง เดี๋ยวต้องไปศึกษาให้ละเอียดลงกว่านี้นะครับเพราะว่าวันนี้เปิดโครงการวันแรกนะครับก็คือในกลุ่มที่เป็น NPL และ มีคำพิพากษาและถูกบังคับคดีนะครับอยู่ในชั้นบังคับคดีเช่นยึดทรัพย์หรืออายัดเนี่ย ต้องไปดูก่อนว่ามันจะครอบคลุมถึงไหนบ้างครับในชั้นบังคับคดีซึ่งของบังคับคดีก็ มีไกล่เกลี่ยเองอยู่แล้วในชั้นบังคับคดีนะครับก็มี ที่ว่าทางลูกหนี้แจ้งความประสงค์ไปยังเจ้าพนักงานบังคับคดีนะครับให้ ยื่นเรื่องไปที่เจ้าหนี้นะครับ เพื่อขอไกล่เกลี่ยผ่อนชำระหนี้นะครับ เมื่อถูกบังคับคดีแล้วนะครับ ส่วนในของโครงการของภาครัฐนะครับ ก็จะแบ่ง ถ้ามีการตกลงกันได้นะครับ ในชั้นที่ลูกหนี้ NPL ที่มีคำพิพากษาและถูกบังคับคดีแล้วนะครับ จะมีการวางกรอบนะครับ ไว้คือ 3 ระยะคือ ชำระหนี้ภายใน 3 เดือนนะครับ ก็คือกรอบที่เขาวางไว้คือชำระแต่ เงินต้นนะครับ ไม่มีดอกเบี้ยนะครับ มีกรอบก็คือ 3 เดือนนะครับ ภายใน 3 ปีนะฮะ และภายใน 5 ปีนะครับ ถ้าทำได้ตามแผนนะครับชำระก็จะไม่มีดอกเบี้ย จะไม่คิดดอกเบี้ยนะครับ อันนี้คือกรอบที่ ได้อ่านเจอนะครับ ที่ว่าทาง รัฐบาลกับ ผู้ให้บริการด้าน บัตรเครดิตและสินเชื่อนะครับ ส่วน กลุ่มที่2นะครับ ลูกหนี้ที่เป็น NPL นะครับ ที่ยังไม่ถูกฟ้องหรือถูกฟ้องแล้วก็คือ ยังไม่ถูกฟ้องหรือฟ้องแล้วยังไม่มีถ้าอันนี้ก็คือยังไม่มีคำพิพากษานะครับ ก็เรื่อง นี้ก็คือสามารถผ่อนระยะยาวนะครับ10 ปี ผ่อนระยะยาว10 ปีไอ้กลุ่ม2นี่มันก็จะเข้ากับ กระบวนการใหม่ที่ว่า ซึ่งทางศาลยุติธรรมได้กำหนดออกมาคือ เจ้าหนี้กับลูกหนี้นี่ไม่ต้องถึงขั้นฟ้องร้อง คดีนะครับ ก็ลูกหนี้กับเจ้าหนี้พร้อมนะครับ ก็มาศาลแล้วก็มายื่นคำร้อง นะครับ ที่ศาลขอ ไกล่เกลี่ย หรือ ขอทำสัญญาประนีประนอมยอมความซึ่ง ก็มีการพูดคุยกันมาระยะหนึ่งครับ เรื่องนี้นะครับที่ว่า ผมไม่แน่ใจว่าประกาศใช้หรือยังครับ ที่ว่า ลูกหนี้ครับกับเจ้าหนี้นะครับ พร้อมใจกันมาศาลครับ โดยไม่ต้องทำการฟ้องเป็นคดีก่อนนะครับ ก็สามารถมา ดำเนินการขอทำไกล่เกลี่ยสัญญาประนีประนอมยอมความที่ศาลได้ นะครับ อันนี้มันจะเข้ากับถ้าผมที่ผมดูนะครับ ในประกาศของทางตามข่าวที่ประกาศออกมา ชั้นลูกหนี้มี3ลูกหนี้มี3กลุ่มนะครับ กลุ่มที่2นี่คือลูกหนี้ NPL ที่ ยังไม่ถูกฟ้องร้องดำเนินคดี หรือ ถูกฟ้องร้องดำเนินคดีแล้ว แต่ยังไม่มีคำพิพากษา นะครับ อยู่ในชั้นพิจารณานะครับ ยังไม่มีการพิพากษาหรือทำยอมอะไรเนี่ย มันก็จะเข้า ในลูกหนี้ส่วนที่2ข้อที่2นะครับ มีการผ่อนชำระเสนอกันนะครับ ได้ถึง10 ปี 10 ปีอันนี้นะครับ มันไม่ได้บังคับนะครับ มันเป็นขอความร่วมมือมากกว่าถ้าผม ตามความเข้าใจของผมนะครับ ก็คือขอความร่วมมือกับทาง เจ้าหนี้ นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ความพอใจนะครับว่า เจ้าหนี้ อาจจะไม่ตกลงก็ได้10 ปีเขาอาจจะมองว่ามัน ยาวไปนะครับทำสัญญาประนีประนอมยอมความ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรเครดิตนะครับกับสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับยังไม่ครอบคลุมถึง หนี้ตัวอื่นหนี้เช่าซื้อหรือ หนี้ทั่วไปนะครับไม่ได้ครอบคลุมถึงครับกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ขาดสภาพคล่องชั่วคราวค้างชำระเกิน3งวดนะครับ3เดือนนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยอาจจะแปรสภาพหนี้เป็นระยะยาวนะครับคิดดอกเบี้ย ลดลงหรืออัตราดอกเบี้ยที่ถูกลงนะครับ หนี้ที่เป็น NPL เพิ่งค้าง3งวดนี้นะครับ อาจจะ งวดเพิ่มขึ้นนะครับหรือก็ คิดดอกเบี้ยลดลงนะครับทั้งนี้นะฮะถ้า โครงการนี้นะครับเริ่มต้นวันที่14 กุมภาพันธ์ 2564 ก็คือวันนี้นะครับถึง 14 เมษายน 2564 นะครับ ติดตามได้ทางเว็บไซต์นะครับศาลยุติธรรม กรมบังคับคดีธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ และศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินนะครับ จะมี พื้นที่ให้ลงทะเบียนนะครับถ้าอยากสอบถามเพิ่มเติมนะครับ โทร 1213 นะครับหรือว่าถ้าลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตแล้วหรือทางเว็บไซต์แล้วนะครับภายหลังจากนั้น1สัปดาห์นับแต่วันที่ทาง เราดำเนินการลงไปนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ โทรไปติดตาม นะครับแจ้งผลว่าเป็นเช่นไรนะครับ ก็เป็นโครงการดีๆให้กับ ลูกหนี้นะครับที่ เป็นหนี้ NPL แล้ว ถูกยึดแล้วนะครับหรือกำลังจะถูกฟ้องหรือ ถูกฟ้องไปแล้วอยู่ในชั้นพิจารณาอยู่ในชั้นศาลนะครับแล้วก็ ผู้ที่เริ่มต้นว่าสงสัยว่าหนี้จะเสียนะครับคือค้าง3งวด เริ่มจะค้างแล้วนะครับ3งวด ก็ เป็นโครงการช่วยผ่อน แบ่งเบานะครับถ้ามันทำได้นะครับมันก็ สามารถช่วยพ่อแม่พี่น้องที่ว่า กำลังจะเป็น หนี้เสียก็ได้ถูกฟ้องคดีได้นะครับ วันนี้ก็วันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2564 ก็ตามสากลโลกก็คือวันอะไรนะวันวาเลนไทน์นะครับนั่นนะฮะ ก็ขอให้ทุกคนรักกันนะครับวันนี้มีความสุขในวันแห่งความรักนะครับ อากาศร้อนนิดนึงนี้อยู่เมืองอำเภอเมือง นะครับอำเภอเมืองจันทบุรีวันนี้ก็อากาศร้อนร้อนเลยนะครับไม่นิดนึงร้อนมาก เลยฮะก็มี ข่าว นะครับ มาแจ้งให้ฟังนะครับ ก็โครงการ ดีๆถ้าที่รัฐบาลขอให้ ออกมาเราก็ยินดีที่จะ มาแจ้ง ให้ฟัง นะครับ อันไหนที่ทำไม่ถูกก็ว่ากันไปนะครับอันไหนที่ดีเราก็ สนับสนุนนะครับโครงการนี้ถ้าทำได้ผมก็เห็นว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ พี่น้องที่ใช้บัตรเครดิตนะครับแล้วก็สินเชื่อส่วนบุคคล นะครับ ผมเห็นด้วยนะก็ไปเข้าโครงการขอผ่อนชำระซะ นะครับ ส่วนพ่อแม่พี่น้องที่ถูกบังคับคดีแล้วถูกยึดทรัพย์ อายัดเงินเดือนผมไม่แน่ใจว่าอายัดเงินเดือนที่เข้าขายด้วยหรือเปล่าหรือว่าเฉพาะ แต่เขาบอกว่าในชั้นบังคับคดีก็น่าจะรวมทั้งยึดทรัพย์อายัด น่าจะเข้าข่าย เข้าเกณฑ์นะครับ กลุ่มแรกนะครับที่ ถูก ยึดทรัพย์หรือบังคับคดีนะครับแต่ถ้าเป็นเจ้าหนี้ที่ว่ายึดทรัพย์แล้ว ยึดโฉนดยึดที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างไม่มีติดจำนองเนี่ยผมว่ายากที่เขาจะเข้าเขาเรียกว่าไงเขาจะให้เราไกล่เกลี่ยเพราะว่าก็ถือว่า เขาได้เปรียบ เต็มที่นะทรัพย์ไม่ติดจำนองนะครับยึด ยากยากยากครับ ก็เป็นโครงการดีๆของรัฐบาลอีกอย่างหนึ่งนะครับก็ เขาทำดีเราก็ ชื่นชม นะครับอันไหนไม่ดีก็ว่ากันไป นะฮะ ก็ เมื่อคืนก็ แฟนบอลลิเวอร์พูลว่าไงบ้างครับ ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกครับ3-1แพ้เลสเตอร์ ซิตี้ไปนะครับ <coughs> ก็ว่ากันไปครับใครที่เกิดมาเชียร์ลิเวอร์พูลก็เชียร์จนวันตายครับ นะเชียร์จนวันตายนะครับ <coughs> จะมีคนสอบถามมานะครับว่า ถูกฟ้องร้องนะครับในชั้นศาลนะครับคดีเช่าซื้อ เจ้าหนี้ยังสามารถ ยึดรถได้ไหม นะครับติดตามยึดรถยังยึดได้อยู่นะครับยังสามารถยึดได้อยู่ นะครับ ยังสามารถติดตามนำทรัพย์คืนได้อยู่ครับเจ้าหนี้ครับสามารถยึดรถคืนได้อยู่นะครับ เขายังสามารถทำได้อยู่ นะฮะ ที่ติดตามนะครับยังทำได้อยู่ นะครับสามารถยึดรถได้ นะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องในวงการ เร่งรัดหนี้สินนะครับ ยึดรถนะครับก็ยังมีอยู่ผมยังเจออยู่ ยังเห็นอยู่ครับเมื่อวันสองวันที่ผ่านมาก็ยังผิดนอกกรอบกันนิดนึงนะครับอาจจะเป็น บางทีมนะครับแต่ผมไม่ทราบหรอกของ บริษัทไหนผมก็ไม่ได้เข้าไป อะไรเพราะเราก็แค่ยืนดูห่างๆนะครับ ก็คือ ก็ยังใช้วิธีที่ไม่ถูกต้อง นะครับ อันนั้นเราก็ไม่ได้ว่าไป ยุ่งวุ่นวายอะไรเพราะทางตัวเจ้าของรถก็ไม่ยินยอมให้เอารถไปนะครับแต่ ผู้ติดตามหรือชุดยึดนี่ก็ใช้วิธีที่มันนอกกรอบนะครับ ก็ไม่ถูกต้อง แต่มันก็จบด้วยดีนะครับก็เขาไม่ยินยอมแล้ว ทางชุดยึดก็ไม่ได้ไปยื้อยุดฉุดกระชากอะไรกันก็ ต่างคนต่างไปนะครับเป็นหนี้เขาก็ใช้นะฮะ อย่าไปหัวหมอใส่นะครับเจ้าหนี้ก็ต้องการเงินคืน นะครับส่วนลูกหนี้ ถ้าไม่มีก็เจรจา กับทางเจ้าหนี้นะครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็คืนรถเขาไป นะครับ ถ้าเราไม่ไหวจริงๆนะเพราะยังไง ทางเจ้าหนี้ถ้าไม่สามารถติดตามทรัพย์คืนได้นะครับหนึ่ง ชุดยึดเขาก็ยังติดตามไปยึดรถคืนเขาก็ยังเจรจาเกลี้ยกล่อมทางคุณทางลูกค้าได้อยู่ดีนะครับก็เขาก็มีวิธีการคุย นะครับ ส่วนถ้าคุยแล้วไม่ได้รถคืนนะครับเขาก็ใช้ทางเจ้าหนี้ก็ใช้สิทธิทางศาลในการดำเนินการ ฟ้องร้องนะครับถ้าคุณมีทรัพย์สิน ให้เขาบังคับได้นะครับเขาก็ยึดทรัพย์อายัดเงินเดือนแล้วแต่ที่เขาจะสืบพบสืบเจอนะครับ ก็มันก็มีเขาเรียกว่าอะไรมันก็ มีการเขาเรียกว่ามีใช้สิทธิ์เจ้าหนี้ก็ใช้สิทธิทางศาลไปครับ ติดตามไม่ได้ก็ใช้สิทธิทางศาลไปครับไม่สามารถเอารถคืนได้ก็ใช้สิทธิทางศาลไปกฎหมายมันเปิดช่องให้กระทำอยู่แล้วครับฟ้องร้องก็บังคับคดีภายใน10 ปีนะครับ ก็ เจ้าหนี้เขาก็ได้เปรียบลูกหนี้อยู่แล้วนะครับทุนรอน ระยะยาวเขาก็ได้เปรียบอยู่แล้วสายป่านยาวกว่านะครับ ไม่ใช่เจ้าหนี้ที่กู้กันเองรายเล็กๆนะครับ ปล่อยกู้แสนสองแสนไม่โดนชำระหนี้สัก 5-6 หมื่นก็ ชิบหายแล้วครับสั่นใจสั่นแล้วครับมันก็ขาดทุน วันนี้ก็วันอาทิตย์ที่14 กุมภาพันธ์ 2564 นะครับ สังเกตมา 2-3 วันหลังนี่เช้านี่อากาศ เย็นๆนะครับคล้อยหลังสายๆหน่อยโอ้โหร้อนร้อนมากเลย นะฮะ วันนี้วันแห่งความรักเมื่อวานก็ มีการ ชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ เคลื่อนขบวนกันไปที่ หน้า อะไรนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ศาลหลักเมืองศาลหลักเมือง นะครับ วันหลังเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องถึงการสร้าง ศาลหลักเมืองแต่ละที่มันจะมี พิธีการพิธีกรรมยังไงน่าสนใจ นะครับประวัติศาสตร์เก่าๆนะครับน่าติดตามน่า ค้นหานะครับ เป็นสิ่งที่สวยงามนะครับผมว่าเป็นสิ่งที่สวยงามนะครับบางที ประวัติศาสตร์ถ้าเราเรียนรู้หรือศึกษามันอย่างถ่องแท้นี่ ผมว่าเป็นเรื่องที่งดงาม อย่างมากนะครับ ผมเคยฟัง อาจารย์หลายๆท่านนะครับอาจารย์ ผมจำชื่อท่านไม่ได้เหมือนกันนะฮะ อันนั้นคือมีข้อมูลยืนยัน นะครับ หลายๆเรื่องนะครับที่เรา รู้มาเรียนมานะครับ เป็นคนละเรื่องกับที่ทางท่านอาจารย์ ได้อธิบายหรือให้ความรู้นะครับแต่ของท่านอาจารย์นี่ เขาเรียกว่ามีหลักฐานยืนยันนะครับทุกอย่างนะฮะ เป็นสมมติฐานที่น่าเชื่อถือนะครับมากกว่า สิ่งที่เราได้รู้หรือเรียนมานะครับ สิ่งหนึ่งที่ ผมชอบมากเลยว่า ชนชาวทาง Southeast Asia หรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยดั้งเดิมนี่ทานนี่นะข้าวเหนียว ข้าวเหนียวนะครับไม่ใช่ข้าวเจ้านะครับ ข้าวเหนียวนะครับ มีหลักฐานยืนยันนะครับ ผมฟังท่านมาเป็นชั่วโมงน่าสนใจ นะครับว่า สมัยก่อนชนตาม Southeast Asia นี่ทานข้าวเหนียวนะครับไม่ได้ทานข้าวเจ้านะครับแล้วก็อีกหลายๆอย่างก็คือ อารยธรรมในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลายๆอารยธรรมนี่เป็นสิ่งที่น่า สนใจ นะครับ ก็ประเทศไทยหรือเมืองไทยนี่ก็คนไทยนี่ก็ประกอบด้วยหลาย หลายเชื้อชาตินะครับก็ มันก็ไม่ได้มีไทยแท้นะครับดูแล้ว ไม่ผมไทยแท้คือใครอ่ะคนอยุธยาเหรอไทยแท้ก็ไม่น่าใช่ นะครับ คนไทยก็ผสมกันหลายเชื้อชาติพันธุ์นะครับแล้วก็เป็นรวมกันก็หลายกลุ่ม แล้วก็มารวมกันเป็นคนไทยนะครับก็เหมือนหลายๆชาตินะครับ ผมก็ยัง งงอยู่ว่า ไทยแท้คือ คนที่ไหนคนไทยแท้ๆนะครับ สมัยเด็กๆเขาบอกคนอยุธยาเป็นคนไทยแท้นะครับอันนั้นคือสมัยเด็กๆนะที่ เราเด็กๆพูดกันนะครับ ไม่ได้มี เอกสารหลักฐานยืนยันนะครับโตขึ้นมา ได้มีการเรียน หรือได้รับฟังผู้รู้นะครับที่มีการศึกษาวิจัยอย่างถูกต้องแล้วก็ ทำให้เราเข้าใจหลายๆอย่างนะครับว่าประวัติศาสตร์โลกประวัติศาสตร์เมืองไทย นะฮะมันไม่ใช่อย่างที่เราเรียนในตำรา นะครับหรือที่ถูกปลูกฝังมาว่า เฮ้ย1 2 3นะครับเป็นอย่างนี้นะฮะ บางทีประวัติศาสตร์ ที่เรา เรียนรู้มาตั้งเด็กๆนะฮะ มันอาจไม่ถูกต้องครับแต่มันอาจถูกใจคนบางจำพวก นะ มันอาจไม่ถูกต้องแต่ถูกใจ นะครับ ก็เปรียบเหมือนคำที่เขาพูดกันนะครับว่า ผู้ชนะเขียนยังไงก็ได้นะครับ ผู้ชนะก็ต้องเขียนว่าตัวเองถูกต้อง นะฮะ ดี นะครับ แต่เรื่องประวัติศาสตร์เป็นอะไรที่น่าศึกษาค้นคว้า นะครับ หลายๆเรื่องที่ได้ยินได้ฟังนี่ก็ ถือว่าสนุกใช้ได้ นะครับได้ความรู้ นะฮะ เหมือนเคยได้ฟัง ท่านอาจารย์บางคนก็คือเล่าให้ฟังนะครับ สมัยอยุธยา นะครับ ช่วง มีการรบ นะครับ พม่ามาประชิดเมืองนะครับ ทางน่าจะเป็น กองทัพเขาบอกชาวเขาเรียกชนชาวเฮาที่อยู่ทางเลยนะครับ เขาว่าเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในสมัยนั้นนะ อันนี้ผมไม่ได้ยืนยันนะแต่ทางผู้รู้ที่ว่าศึกษา ท่านเล่าให้ฟังนะครับเป็นชนชาวเฮา นะครับทางจังหวัดเลยเป็นคนทางจังหวัดเลยนักรบทางจังหวัดเลยสมัยอยุธยา นะครับก็คือ ทางพม่าก็ได้มีการ พูดไว้นะครับว่าใครสามารถเปิดประตู กรุงศรีอยุธยาได้นะครับทหารของพม่านะครับรู้สึกจะเป็นทหารรับจ้างนะครับทหารโปรตุเกสนะครับประมาณ 5,000 ราย 5,000 คน นะครับ อาสาจะ ตีฝ่าเข้าไปในกรุงศรีอยุธยานะครับ 5,000 คน นะฮะมายืนอยู่หน้า หน้ากำแพงนะครับ ทางกรุงศรีอยุธยานะครับส่ง นักรบชาวเฮานะครับของคนจังหวัดเลยนะครับออกไป ไม่เกิน15นาทีครับทางทหารโปรตุเกสเสียชีวิตหมดเลย 5,000 คนนะครับ มันเลยกลายเป็นวลีนะครับเลือดนองท้องช้างนะครับก็คือ ทั้งผืนน้ำและผืนดินนะครับที่อยู่ ที่ทางทหารโปรตุเกส นะครับอาสาจะมาเปิดประตูเมืองอยุธยานะครับ ถูกฆ่าตายนะครับหมดในสงครามนะครับ เลือดนอง ผืนดินผืนน้ำนะครับ แล้วก็ ช้างนะครับ ก็เลยมีวลีที่เขาพูดกันว่าเลือดนองท้องช้างนะครับ ก็คือทาง แม่ทัพพม่าบอกว่าถ้า ใครสามารถเปิดประตูเมืองอยุธยาได้นะครับจะให้ทอง เท่าน้ำหนักตัวนะครับ ทหารโปรตุเกสก็อาสานะครับจะเป็นทหารอาสา 5,000 คนก็ เสียชีวิตทั้งหมดเลยนะครับ จาก 5,000 คนนะครับโดยฝีมือของ นักรบชาวเฮา นะครับ ทางจังหวัดเลย นะครับนักรบชาวเฮาจังหวัดเลยอันนี้ผมฟังจากท่านผู้รู้ท่านหนึ่ง มานะครับแล้วก็ได้รู้ถึงกฎอัยการศึกนะในการทำสงครามสมัยก่อนนะ ว่า คนที่อยู่ข้างหลังนะครับ สมมติกองทัพเราเดินเรามีกองทัพนี่ออกไปรบนะครับ คนข้างหลังนี่ถ้าคนข้างหน้า หันหลังกลับมาหนีนะครับหนีข้าศึกนะครับคนข้างหลังสามารถฆ่าคนข้างหน้าได้เลยนะครับไม่ผิดนะครับ ทหารนะครับอันนี้พูดถึงทหารนะครับถ้ามีการรบ กันแล้วคนหน้าเรานี่ จะหนีนะครับ เราสามารถ ฆ่า หรือสังหาร ได้เลยนะครับอันนี้นะครับที่ทราบมาหรือได้ฟัง เล่ามานะครับเป็นกฎอัยการศึก นะฮะ ก็มีหน้ารบกัน จนตัวตายนะครับหนีก็ตาย นะครับ ก็สู้ ซะดีกว่า นะครับ ก็เป็นหลายๆอย่างในประวัติศาสตร์ที่เราไม่เคยรู้หรือ ถ้าไม่ศึกษาหรือไม่ได้ยินหรือได้ฟังจาก ผู้มีประสบการณ์หรือ ผู้ที่เขาเรียกว่าอะไรนะครับศึกษามาในเรื่องนี้โดยเฉพาะนะครับ เป็นสิ่งสวยงามนะครับหลายๆอย่างนะฮะ เป็นที่น่าชื่นชมและน่า รับฟังประดับความรู้นะครับหลายๆอย่างนะครับ นักปราชญ์ท่านที่เรียกว่าปราชญ์หลายๆคนนี่ องค์ความรู้นี่ ผมว่าสุดยอดนะฮะหลายๆท่าน นะครับ ก็ถึงบอกถูกต้องกับถูกใจมันจะไม่เหมือนกันนะครับ ประวัติศาสตร์ แต่ส่วนมากประวัติศาสตร์จะเขียนให้ถูกใจนะครับ มันจะไม่ถูกต้องมันจะถูกใจ ถูกใจของผู้ชนะหรือผู้มีอำนาจนะครับ ก็วันนี้ขอเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเดินทางต่อครับ สวัสดีครับ